เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ก็ได้นะคะลาพันซิลนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวั
สวัสดี
สดีค่ะคุณครู
สวัสดีเช้าของวันอังคารเนาะวันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคารที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมมอนเตสซอรี่ เด็กๆเตรียมกระดาษหรือยังคะ กระดาษหนึ่งแผ่นหรือว่าสมุดก็ได้นะคะ ดินสอหนึ่งแท่ง
สมุดหนึ่งแผ่น
ดินสอ ยางลบด้วยนะคะ ใครมียางลบก็เตรียมยางลบมานะคะ
นี่มาก่อนเอานี่ขึ้นก่อนจ้ะ
เด็กเตรียมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันนะคะ
นี่ ไปเอาไว้เอาไว้
เราเพนซิล แผ่นเดียว
เดี๋ยวเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะลูก เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันนะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆดูคลิปนะคะ
กินไม่ได้
คลิปบัตรตัวเลขกระดาษทรายนะคะ วันนี้จะสัมผัสตัวเลขกระดาษทราย เด็กๆยังไม่ได้สัมผัสนะคะ
ไม่เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอ รอไว้เด็กๆไปสัมผัสที่โรงเรียน
คุณครูคะหนูไม่รู้ค่ะ
อะไรนะคะลูก
หนูยังไม่เตรียมมาค่ะ
เดี๋ยวรอเด็กๆไปสัมผัสที่โรงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ทำอะไรเดี๋ยวเด็กๆดูกันนะคะมาดูกันมาฟังต่อนะคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร
หนูยังไม่เตรียมมาเลยค่ะ คุณครูคะหนูยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
ไปหามาเลยค่ะ กระดาษค่ะลูก ไปหากระดาษกับดินสอยังลบนะคะ หามาได้เลยนะคะ
โอเค
แอนฟิล แอนฟิลเปิดหน้าอ่าโอเค เก่งมากเลย เปิดหน้าจอด้วยนะคะ
ผมเปิดยัง
อ่าให้เด็กๆปิดไมค์เลยนะคะลูก ปิดไมค์นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตอุปกรณ์นะคะ สัมผัสตัวเลขกระดาษทรายนะคะ ตัวเลขกระดาษทราย วันนี้นะคะ เด็กๆไม่มีกระดาษทรายไม่เป็นไรนะคะ ให้เด็กๆเตรียม ดินสอ กระดาษ กระดาษ เอ สี่ กระดาษอะไรก็ได้ รียูสก็ได้นะคะ หรือว่ากระดาษสมุดก็ได้นะ เล่มสมุดก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมมานะคะ วันนี้จะให้เด็กๆสัมผัส ให้เด็กฝึกเขียนนะคะ วันนี้เด็กๆมาดูคุณครู คุณครูก่อนนะคะ นี้คุณครูเอามาห้าตัวห้าตัวนะคะมีเลขศูนย์
คุณครูคะหนูเตรียมแล้วค่ะ อุ้ยเรียนสอง
เลขหนึ่ง
หนูเตรียมแล้วค่ะ
เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขสี่นะคะ อีกตัวหนึ่งไหมเลขห้าถึงเลขห้าอ่ะเลขห้านะคะ ไม่ซูมหน่อยนะ สัมผัสตัวเลขกระดาษทรายนะคะคุณครูจะเขียนก่อน ศูนย์ หนึ่ง
คุณครูคะหนูเตรียมมาแล้วค่ะ
สาม สี่
เตรียมมาแล้วครับ
ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าของคุณครูก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เด็กๆเขียนตัวเลข ศูนย์ถึงห้านะคะวันนี้ให้เด็กๆเขียนตัวเลข ศูนย์ถึงห้า ตัวเลขกระดาษทรายตัวเลขกระดาษทรายแบบนี้เดี๋ยวค่อยให้เด็กๆมาทำมาสัมผัสที่โรงเรียนนะคะเด็กๆไม่ต้องทำนะคะ สัมผัสแล้วก็เขียนนะคะเด็กก็เขียนไป ศูนย์ ศูนย์ สี่ตัว หนึ่ง ก็เขียนหนึ่ง สี่ตัวเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ อย่างละสี่ตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามก็สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวนะคะใครที่เขียนหก เจ็ด แปด เก้า สิบได้ก็เขียนได้เลยนะคะคุณครูก็เตรียมมา กระดาษมาสองแผ่นเหมือนกันหรือว่าเขียนข้างหลังก็ได้นะคะสามารถเขียนได้ทั้งสองหน้าเลยนะคะ อ่าตัวเลขกระดาษทรายนะคะก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เดี๋ยวก็เลขห้า นะคะ เลขห้าเสร็จแล้ว
หนูไม่เห็นค่ะ
เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์นะคะ นี่คุณครูก็จะเก็บอุปกรณ์ จะวาดตกแต่งก็ได้นะคะ วาดตกแต่งขอบตรงนี้ก็ได้นะคะ เวลาเหลือนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วนะคะ วันนี้ฝากงานให้เด็กๆเขียนให้เด็กๆเอากระดาษมานะลูก กระดาษหนึ่งแผ่นหรือว่าสมุดก็ได้ แล้วดินสอนะคะ ให้เด็กๆเขียน โอ้ มันกลับด้านใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลข เลขหนึ่ง คุณครูจะเขียนยังไงเนี่ยมันกลับด้านอะ ให้เด็กๆเอาดินสอใช้ดินสอนะลูก มันจะได้ลบได้นะคะ ใครมั่นใจก็จะใช้สีเหมือนคุณครูก็ได้นะคะเขียนเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ ใครที่เขียนหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ก็เขียนเลยนะคะ หนึ่งก็เขียนสี่ตัว สองก็เขียนสี่ตัว สามก็เขียนสี่ตัว อ่า ให้เด็กๆลองทำดู นะคะ ลองทำดูแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ถ้าน้องอนุบาลหนึ่งยังเขียนไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยดูก่อนนะคะ อนุบาลสอง อนุบาลสาม เขียนได้แน่เลยใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเอาดินสอ หยิบดินสอแล้วหยิบกระดาษมาเลยค่ะ ดินสอและกระดาษนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูทีละคนนะคะ ส่งการบ้านส่งงานให้คุณครูด้วยนะทีละคนนะคะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ
หนูไม่ได้ยินค่ะคุณครู
คุณครูก็จะทำพร้อมๆเด็กๆนะคะ
ไม่หนู
เขียนกลับนะครูจะเขียนกลับให้เด็กดูนะคะ
เราคุยกู ว่าก็คือไก่ก็ โอเคกับหนูไว้เลยค่ะ หนูไม่นอนเหมือนกัน
น้องน้ำชาเอามาทำเลยค่ะ
หนูทำแล้วค่ะ
เขียนเสร็จหรือยังคะ นะคุณครูได้เลขหนึ่งแล้วนะคะ เขียนกลับนะ คุณครูต้องเขียนกลับนะ ถ้าเขียนไม่กลับมันจะกลับหัวเด็กๆจะมองไม่ออก คุณครูได้เลขหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้
ครูจันเพน ครูจันเพน ถ้าครูจันเพน เห็นหัวกลับแต่ว่าทางนี้เห็น ไม่กลับ
อันนี้ไม่กลับเหรอคะครูแต้ม
ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า เลขหนึ่งนะคะ
โอเค
ตกแต่งได้นะคะ
โอเค
เด็กๆตกแต่งได้ แสดงว่าคุณครูเห็นกลับคนเดียวนะคะ เด็กๆไม่เห็นกลับเนาะ
คุณครูเธอกัน
อ่า เลขสองนะคะ เลขหนึ่งแล้วเลขสองนะคะ เด็กๆทำได้ไหมอ่ะ
อืมแขนกันจะชักเสร็จแล้ว
ปิดไมค์ด้วยค่ะลูก น้องน้ำชาปิดไมค์ค่ะ
อืม
อ่า เลขสองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนนะคะ เลขสอง เลขหนึ่งก่อนเนาะ เผื่อใครเขียนไม่ได้ ลากขึ้นแล้วก็ลากลงแบบนี้นะคะ เลขหนึ่ง หนึ่งนะคะ อ่า สอง สองก็จะลากตรงนี้ สองนะคะ ดูคุณครูนะคะ ครูจะเขียนช้าๆนะคะ
โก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 
พี่น้ำชา พี่น้ำชาปิดไมค์ด้วยลูก น้ำชาค่ะ เขียนหรือยังคะ เลขสองอะค่ะ น้ำชามาให้คุณครูดูหน่อยค่ะ อ่าเลขสองนะคะลูก กระดาษทรายเดี๋ยวเราค่อยไปสัมผัสที่โรงเรียนกันนะคะ อ่าเลขสอง อันนี้คือเลขสามตรงนี้นะคะ สาม ดูนะคะ สาม เนี่ยเลขสาม ท่านครูใช้ดินสอมันไม่เห็นนะคะ เด็กๆไม่เห็นสีมันจางเนาะดินสอเนาะ จริงๆแล้วอยากใช้ให้มันถูกต้องคือใช้ดินสอนะคะ อ่าต่อไปเลขสี่นะคะลูกลากขึ้น ลากขึ้นนะคะจริงๆแล้วมือจะต้องไม่ปล่อยนะ ลากขึ้นลากลงแล้วก็มาข้างๆนะคะ ลากขึ้นก่อนนะคะแล้วลากลงแล้วก็ ขีดข้างๆตรงนี้ เลขสี่นะคะเลขสี่ ตัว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 ต่อไปเลขห้านะคะ ห้า ลากมาข้างๆข้างซ้าย ข้างขวาข้างอะไรเนี่ย มันจะสลับกับเด็กๆไหมเนี่ยอ่ะลากตรงก่อนนะคะลากตรง เลขห้านะคะแล้วลากลงมา แล้วไปข้างหน้า แล้วโค้งกลับมา เลขห้านะคะขีดตรงๆก่อน ลงมา ไปข้างหน้าเอามาข้างหลัง เนี่ยเลขห้าตรงก่อนนะคะ แล้วลากลงมาข้างล่าง ไปข้างหน้าแล้วไปข้างหลัง นี่เลขห้านะคะ เด็กๆทำได้กี่ตัวเขียนเลขได้กี่ตัวคะ พี่อนุบาลสามเขียนถึงเลขอะไรกันคะ พี่ระดาเขียนถึงเลขอะไรคะ
สี่ค่ะ
ถึงเลขสี่เหรอคะ
คุณครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
พี่การ์ตูนเขียนถึงเลขอะไรคะ
เลขห้าค่ะ
เลขห้าใช่ไหมคะ พี่น้ำขิงล่ะคะ เขียนเลขอะไรคะ
ถึงยี่เขียนถึงสิบค่ะ
ถึงสิบแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยชูนะคะ มีใครอีก พี่อนุบาลสาม ใครอีก พี่อันดา พี่อันดาถึงเลขอะไรคะ
สิบค่ะ
โอเคค่ะ น้องมิพี่มินนี่ พี่มินนี่ถึงเลขอะไรเอ่ย เลขอะไรคะลูก เปิดไมค์ค่ะ พี่มินนี่ เลขอะไรคะ พี่มินนี่เปิดไมค์บอกคุณครูเลยค่ะ
เลขห้า
เลขห้าโอเคค่ะ พี่การ์ตูนค่ะ พี่การ์ตูนห้องคุณครูนกเอี้ยงค่ะ
สิบค่ะ
โอเคค่ะ จริงๆ พี่อนุบาลสามเขียนถึงห้าสิบก็ได้ใช่ไหมคะ ยี่สิบก็ได้ห้าสิบก็ได้นะ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขียนให้มันถูกๆนะ ไม่ใช่เขียนแบบนี้ เขียนแล้วก็ยกมืออย่างนี้ไม่เอานะลูก ต้องลากแล้วก็เขียนต่อไปเลยนะคะ เวลาเขียนนะคะ เลขหนึ่งก็เขียนต่อไปเลย ลากขึ้นลากลงแค่นั้นนะคะ ไม่ใช่ว่ายกก่อนนะ ขีดเหมือนคุณครูก่อนนะเลขห้านะ แล้วก็ลงมาอีกต่ออีกนะ แล้วก็ลงมายกมือขึ้นแล้วก็ต่ออย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ให้เด็กเขียนต่อไปเลยนะคะ ไม่ยกมือขึ้นนะคะ อ่า ต่อไปพี่อนุบาลสอง ใครนี่ พี่ไออุ่นค่ะ พี่ไออุ่นถึงเลขอะไรคะ
เลขสามค่ะ
เลขสามนะคะ ใครอีกเนาะ พี่อนุบาลสอง พี่แอนฟิล พี่แอนฟิลถึงเลขอะไรครับ แอนฟิลเสร็จหรือยังคะ ถึงเลขอะไรครับ มีไหมครับ แอนฟิลอยู่ไหนเอ่ย พี่แอนฟิลตุ๊ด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 หายไป เดี๋ยวกลับมาใหม่นะพี่แอนฟิลนะ เนาะ พี่เปียว พี่เปียวถึงเลขไหนคะ พี่เปียว ของพี่เปียวอยู่ไหนครับ พี่ออโต้ พี่ออโต้ห้องคุณนกเอี้ยงถึงเลขอะไรครับ พี่ออโต้เปิดไมค์ตอบเลยครับ ถึงเลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เลขสิบครับ
เลขสี่ละครับ
เลขสี่
โอเคค่ะ พี่ข้าวปั้น พี่ข้าวปั้นถึงเลขอะไรครับ
ตัวเนี่ย
พี่ข้าวปั้นถึงเลขอะไรครับ
เลขเจ็ดครับ
โอเคเก่งมากเลยเลขเจ็ดแล้วนะอนุบาลสองโอ้พี่ออโต้อนุบาลสามอ่าเมื่อกี้ลืมถามพี่ออโต้พี่ออโต้ถึงเลขอะไรครับ เปิดไมค์ด้วยลูกเปิดไมค์ด้วย เลขสิบเหรอครับเดี๋ยวให้เด็กๆชูมานะเดี๋ยวรอคุณครูถามก่อนนะตอนนี้จะกลับไปน้องอนุบาลหนึ่งแล้วนะ น้องไอเดียค่ะน้องไอเดียถึงเลขอะไรคะ
เลขสี่ค่ะตอบ
เลขสี่ค่ะ
โอเคค่ะ น้องใบตองค่ะน้องใบตองถึงเลขอะไรคะ
ค่ะ
เลขสามเหรอคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
น้องเพียงออค่ะน้องเพียงออถึงเลขอะไรคะ
บอกว่าเลขห้าค่ะ
เลขห้า
โอ้เก่งจังเลยเลขห้าแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า
เออ ใช่เอาอีกเอาอีก
พี่ ข้าวหอมค่ะพี่ข้าวหอมพี่ข้าวหอมถึงเลขอะไรคะ
หกค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ
เลข
เนาะอ่าพี่น้ำชาน้องน้ำชาน้องน้ำชาเลขอะไรคะ ถึงเลขอะไรคะ
ถึงเลขสิบแล้วค่ะ
ถึงเลขสิบแล้วเหรอคะใครเอ่ยพี่น้ำขิงเหรอคะ น้องน้ำชาเปิดไมค์ค่ะถึงเลขอะไรคะ
เลขเลขห้าค่ะ
ห้าค่ะ
น้องน้ำชาเลขห้านะคะอ่าน้องเดย์ค่ะน้องเดย์ถึงเลขอะไรครับ
ถึงเลขห้า
โอเคค่ะเด็กๆจำด้วยนะคะว่ามันมีเลขหนึ่งเลขหนึ่งเหมือนอะไรนะเสาธงใช่ไหมคะที่ครูแต้มสอนนะเลขหนึ่งเสาธงเลขสองเลขเป็นอะไรนะคะ จำได้ไหม เลขสองเหมือนอะไร จำไม่ได้แล้วเห็นไหมเลขสามนะคะเลขสามเลขสี่จะเขียนแบบนี้แล้วก็เลขห้าก็จะเขียนแบบนี้ให้เด็กๆจำตัวเลขนะคะวันนี้ฝึกให้เด็กๆเขียนตัวเลขแล้วจำตัวเลขห้าตัวนะคะใครได้มากกว่านั้นแสดงว่าเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะกดไลค์ให้เลยนะคะเอาหัวใจให้รัวๆเลยนะคะหัวใจรัวๆไปเลยนะคะ เก่งมากเลยตอนนี้เด็กๆจะโชว์ผลงานให้คุณครูดูได้หรือยังคะ
ครูคะ
โชว์ได้หรือยังคะอ่าเด็กๆเสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไรเด็กๆโชว์มาเลยค่ะเท่าที่เด็กๆเสร็จนะคะ ชูมาเลยเหมือนคุณครูนี่เด็กๆถือแบบนี้ ถือของตัวเองมาเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆถือมาเลยนะคะชูของตัวเองมาเลยนะคะ
โอ้จนแม่ค่ะหนูยังไม่ได้ทำค่ะหนูทำย้อนหลังค่ะหนูไม่มีอุปกรณ์ค่ะ
สมุดพี่ระดาไปไหนอะลูก กระดาษ
อยู่ ค่ะแต่ว่า แม่หนูไม่อยู่อะค่ะแม่หนูบอกว่าให้ทำย้อนหลังค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยส่งมานะคะเดี๋ยวเด็กๆค่อยถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะต่อมันไม่มีอัลบั้มแล้วอัลบั้มสร้างไปร้อยครบร้อยแล้วนะคะคุณครูต้องเอาไปต่อกับอันอื่นนะเด็กๆเพิ่มเพิ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอารูปใส่ให้นะคะ
ค่ะ
วันนี้
คุณครูค่ะหนูถึงสิบห้าเลยค่ะ
โอเคค่ะพี่อนุบาลสามถึงยี่สิบก็ได้เนาะวันนี้ถึงยี่สิบเนาะพี่อนุบาลสามเนาะโอเคไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวส่งมานะคะเดี๋ยวเด็กๆส่งรูปมาให้คุณครูนะคะวันนี้น้องแอนฟิลทำไมปิดหน้าจอแอนฟิลได้โชว์หรือยังคะวันนี้ เหลือใครยังไม่ได้โชว์เอ่ย พี่การ์ตูนทำไมเหลือแต่ตะกร้า อ่าคนมาแล้ว น้องเดย์ก็เหลือแต่ซิงค์อ่ะคุณครูไม่เห็นหน้าน้องเดย์แล้ว โอ้แอนฟิลแอนฟิลวาดรูปมาด้วยเหรอครับ เขียนตัวเลขมาด้วยเก่งครับอ่ากดไลค์ให้ทุกคนเลยนะคะวันนี้กดไลค์กดหัวใจให้ทุกคนเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปทำต่อแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปตัวเลขนี่อย่างนี้กับหน้าของตัวเองมาส่งให้คุณครูด้วยนะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเด็กๆไปพักก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อวิชาอะไรนะเสริมประสบการณ์กับคุณครูเต้มต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนค่ะคุณค่ะ
อย่าลืมส่งรูปมานะคะ
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไปให้นะคะ
โอเคค่ะ